ลิเวอร์พูลกับโอกาสลุ้นแชมป์อันริบหรี่ เป็นยังไงนี้ผมไลฟ์ฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ฟอร์มหลุดบุกไว้พ่ายเอเวอร์ตันที่สนามกูดิสันปาร์คแบบหมดรูป 2-0 ในเกมลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ในเกมนี้เห็นได้ชัดเจนว่า ผู้เล่นของลิเวอร์พูลทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน ขาดความกระหาย และเกมรับเสียง่ายเกินไป ซึ่งหลังจบเกมคงบอกได้เต็มปากแล้วว่า โอกาสของพลพรรคหงส์แดงหลุดลอยไปแล้ว แม้ในทางทฤษฎีจะเป็นไปได้ก็ตาม ในหลายเกมที่ผ่านมา แนวรุกอย่าง ดาร์วิน นูนเยส โมฮาเหม็ด ซาลาห์และหลุยส์ ดิอาซ ต่างก็ใช้โอกาสเปลืองมาก และการพลาดจังหวะสำคัญแบบน่าเหลือเชื่อ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับทีมระดับลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล หงส์แดงมีความเฉียบคมที่น้อยกว่าอย่างชัดเจน ขณะเดียวกัน โมเมนตัมดีๆของลิเวอร์พูลหายไปหมดแล้ว โดยหลังจากบรรดานักเตะหลักอย่างอลิสัน เบเกอร์ เคอร์ติส โจนส์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หายเจ็บกลับมา พวกเขายังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เลย เมื่อมองไปที่โอกาสลุ้นแชมป์ สิ่งเดียวที่ลิเวอร์พูลทำได้คือ การคว้าชัยชนะทุกเกมที่เหลือ พร้อมกับภาวนาให้ทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำแต้มหล่นไปในช่วงโค้งสุดท้าย เกมที่เหลือลิเวอร์พูลยังต้องเผชิญหน้ากับทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แอสตันวิลล่า และวูฟแฮมป์ตัน หากดูจากฟอร์มในตอนนี้แล้วแทบไม่มีทางเลยที่หงส์แดงจะกลับมาช่วงชิงความได้เปรียบ นั่นหมายความว่า โอกาสการคว้าแชมป์ของพวกเขานั้น แม้จะยังไม่ปิดลง แต่ก็คงริบหรี่เต็มที่แล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ